สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smart GC แล้วก็ตัวของ Samsung Galaxy ด้วยนะครับ วันนี้เราก็มีข่าวมาบอกอีกแล้วนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A73 ที่ช็อป Samsung Robinson ปราจีนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าตัวของ A73 มีส่วนลดให้เราไหมครับ เดี๋ยวเราไปถามกับพนักงานกันเนาะ เจอน้องแล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรา มีโปรตัวของ A73 ไหมครับ
ค่ะวันนี้นะคะจะแนะนำตัว A73 นะคะ มีโปรโมชั่น 2,000 บาทเลยนะคะ จากราคาปกติ 17,999 บาทค่ะ เหลือเพียง 15,999 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะสเปคเร็วแรงเหมาะสำหรับเล่นเกมนะคะ แล้วก็ตัวกล้องจะได้ 108 ล้านเลย
เมื่อไหร่ครับ
โปรโมชั่นลด 2,000 นะคะ จะมีถึงวันที่ 8 มกราคม 2566 นะคะ
แล้วสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ไหนเอ่ย
ติดต่อได้ทางเพจร้านนะคะ Samsung Robinson ปราจีนบุรีค่ะ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นโปร flash sale นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A73 เนาะ Galaxy มอบของขวัญให้คุณนะครับลด 2,000 บาทนะครับ ก็จะเป็นจากราคา 17,999 นะครับ จะเหลือแค่ 15,999 บาท วันนี้ จนถึงวันที่ 8 มกราคมกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A73 ที่มีส่วนลดให้ 2,000 บาทนะครับ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ตัวนี้ คุณสมบัติเด่นๆของ Samsung Galaxy A73 นะครับ ก็จะเป็นตัวของกล้องนะครับ ที่มีความละเอียดอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวของกันน้ำกันฝุ่นด้วยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็มีตัวของชาร์จด่วน 25 วัตต์นะครับ ตัวนี้ หน้าจอนะครับขนาดใหญ่เลยนะครับ อยู่ที่ 6.7 นิ้ว แล้วก็จะเป็นตัวของ Super AMOLED และความ refresh rate หรือความลื่นไหลของหน้าจออยู่ที่ 120 เฮิรตซ์กันเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ ความจำเริ่มต้นที่ 128 จิกแล้วก็แรม8จิกสามารถ เพิ่มแรมพัทได้อีก8จิกเป็น 16 จิกกันเลยทีเดียวนะครับ กล้องหลัง 108 ล้านนะครับ มี OIS ด้วยนะครับกันสั่นทั้งภาพและก็วิดีโอด้วยเนาะ ส่วนกล้องหน้านะครับจะมีความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลเลยนะครับ ใครสนใจที่จะจับจองตัวของ Samsung Galaxy A73 ตัวนี้มี 2 สีนะ จะมีตัวของสีเขียว กับสีดำนะครับ สีดำนี้สี grey นะครับ สีดำเทานะครับ ใครที่สนใจนะครับ Samsung Galaxy A73 นะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่คลิปนี้นะครับ หรือโทรเข้ามาที่ 0944983534 ของช็อป Samsung Robinson ปราจีนนั่นเองนะครับ ยังไงใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่อง Smart GC เอาไว้ด้วยเนาะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ